บายดีป้าลุง ทักทายสบายดีเบิดสู่คน ซ่องบ่าวดาว บ้านนาเด้อจ้ะป้าลุง พ้อกันตอนสวยเด้อจ้ะป้าลุง พ่อดาวเข้าครัวตอนเช้าอีกเลยเด้อจ้ะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง พ้อกันตอนสวย เข้าครัวตอนเช้าเด้อเนี่ย กำลังสิลาบเทานี่พี่น้องนี่
เข้าครัวตอนสวยอีกแล้ว
เออ พี่น้อง สิลาบเทาพี่น้องเอ้ย ลาบเทา มื้อน่ะบ่ได้กิน ได้ต้มกบ ได้ต้มกบ อัน กบไปใส่เบ็ดนี่แหละ แต่มื้อพุ้นแหละ
มีป่องอยู่
หลังฝนสิตก
นี่
ได้กบมาใส่ ลาบใส่กบพี่น้อง ให้แซ่บแน่นอน ลงมือเองพี่น้องเอ้ย บ่ลงบ่ได้กินจักเทื่อ
นี่ จ้า ป้าลุง
จึงสิได้กิน คันบ่ลงมือเองก็ไปหามาแล้วก็มาเฮ็ดเองพร้อมอีกเนาะ เฮ็ดแต่บ่ได้กินจักเทื่อเด้ อยากกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้จักโมงเลยนะเอ้ย
ตอนนี้ อ้าว จักโมงเลย
เลื่อนลงมาบาดหนึ่ง
เลข 0 และเลข 9
จักนาทีบ่ได้ข้างล่างมา
เลข 3 และเลข 8
อ้าว 9 โมง 38 นาทีแล้ว ยัง 10 โมงยังบ่กินข้าวเช้าเลย ลาบเทาพี่น้องเอ้ย
จะเป็นยังไงน่ะ
หมดกัดเลย หมดกัดไปเอามะเขือแล้วหมดกัด เอามะเขือ
เบิ่งดู ปูเต็มแขนเลย
ป่นกบลงพี่น้อง ลาบเทาป่นกบลงไป
ถ้าบวกเลขเป็นไร
เป็นละ
เลข 9 แล้วก็เลข 4 ห้ากดขึ้นมานะ ฮะ
น้ำปลาไปใส่อะไรน้ำปลา ข้าวคั่วอยู่ใช่ไหม ใช้หัวหอยน่ะ เออ เห็นละ เห็นละ นี่หอยนะพี่น้องนี่
นี่จ้า
หัวหอย
อ้าว
ลงไปหัวหอย
ปอ จะบ่เค็มใช่ปะ
เป็นดอก
จะเป็นนัว
น่าไปทั่วเอาลงเบิดกระปุกเลยบัด
เป็นงัวเบิดกระปุกเลย เพราะเราเกลือเผ็ดนะ
เกลือเผ็ดนี่ให้ไปเกลือเนาะ
เขาลงไปดิเผ็ดยังไงพอดาว
กินแล้วนะ ลงไป
คิดที่พอดาสิทิม เขามีหลาย
ข้าวคั่ว
ลงปลาป้อง
สุดๆเลยนะเนี่ยต้องบอกยังไง เท้าก็ได้เท้าอ่อนมันอ่อนขากะลิ
หัว มันแสบ
ถ้าอ่อนนะมันแสบปอด ถ้าอ่อนมันแสบนะ
เดี๋ยวลงไปมาใกล้ๆ
มาใกล้ๆกล่อง
ครับขอ
คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน
ดับเท้าไปตรงนี้
อาหารแซ่บอาหารนัว
อะเดี๋ยว
เรือลาเปิด เรืออยู่ จงพอดีไปใส่กันไปให้บ้านลักสีเขียว ให้ร้านสีเขียวไปหน่อยเพิ่นก็บ่ได้กิน
เป็นไงวะ
น้ำลายแตกเลยน้องเนยเอาบวงมาให้ดูหน่อยไปชิม
น้องกำลังจะเอาให้
ชิมดู แกงเจียเนยแกงเจียซาบะแม่น
ขายอะไร
โอเคละ
นั่งนั่ง
จริงเด้อ
จ้ะ
ดีแล้ว เออนั่งหายแล้ว บินหน่อยแล้วนี่ บ่มาทำ
วินมอเตอร์ไซค์เลย
บินมอเตอร์ไซค์บ่
สุดวินมอเตอร์ไซค์หน่อย
เขาทิศทาง
เออหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี สวัสดี
มืดฟ้าขึ้น กินข้าวเบิดหาวเก็บไปค่ำเลยกิน กินมีแห้งสิ
ยิ้มให้บลุงอีกได้
แอมบู เข้าแล้ว
นั่ง
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีเนาะ
เขาเอาน้ำกันพี่น้องเลย
มายักมาอีกเขา มันปอนมันแน่เลยดิ มันมีแห้งนะฮะ กินแล้ว
ลาบเทานำกันเด้อพี่น้อง
ลอง เจอกันก็ได้
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เข้าคะแนนแล้ว
เอาทายาก็เอายามา คือบไดคัดตะกี้นี่มันหินเอาออกบ่ได้คืน
แทนต่อแต่วัน
ยังไข่อยู่
ยังไข่อุปูปานนั้น
คนประดง
อะไรยังไง กินยังไง
ลูกโดด
เดี๋ยวกูอ่ะ
นั่ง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 
เท่าอันน่ะแซ่บ
กิน
เท่าอ่อนแซ่บแซ่บ
มันตัวมันได้จุกมันได้มันจังกิน จุกปากมันเอง
เป๊ะ
รถมาก่อนพักปุ๊บ
รถรถ
บึนๆไว้
รถเด้อ
บึนๆไว้
เนี่ยนะรถ
เยอะ
สบายดี
จับได้บอกขามันนะมันเป็นอยากลงในขาไว้
อืม
ไว้ละท่านให้แต่มันผับขึ้นรถ
ข้ากำลังจิจับ
ไหวกว่ามัน
สิ่งสิ่ง
อือฮะ
ไปลูกไป
กินไหน กินเท้ามันบ่
เฮ็ด เฮ็ดกินมาได้
อย่างขากบกินขากบ กินกบกินเขียดนี่แหละ เป็นหนึ่ง
ปลามันจะ
คือบักพริก
เฮ็ดบ่
โอเคนั่นละ เดี๋ยวนะ
เอาอ่อนเนาะอ่อนแห้ง พวกแกไม่เตรียมอย่าง
มันสีขาว มึงล้างมันกินมันลาบมันขาวเลย
ชีวิตมันสิเกิดใหม่
เป็นงาม
ให้เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน
ก็ลงกันบ่
เอาไปหาขายกับน้องหน่อยเหรอมีคนถืออยู่เนาะ
ใส่เงิน
ผมไม่รับปัญญา
คน
ก็จะเขากินคือกัน
จะไปบุญไปเอา
ทำอาม่านี่ ถ้าเป็นที่พันได้แหละ
เออหาเชือกเชือก
สิบสิบเนาะ 10,000 เขามากนะเพื่อนสองสองสามถุง
ไปสิกี้
งามเจ้าแห่งมากเนาะ
เอามา
เช้ามา
เหมือนข้าวเขาบ้านนอนน้ำแม่เนาะ
อืม
บ่นอนน้ำแม่นอนเท้าเตี้ยเพิ่น
มันถ้าเตี้ยอยู่เนื้อสิถ้าเตี้ยเขาเมื่อ มันเคยนอนน้ำเขา
วันนี้ก้อนบ่ได้กินครับ
เดี๋ยวเนาะ กินไปสักก่อนเถอะ
ทำไมใหญ่เนี่ยบ่นอนได้ก็บ่นอน
โอ้
ติดไข่บ่ หมักเกลืออย่าง
ไปประเภทข้างหน่อยมันหูงับงับ
เห็นมาเห่า
จะน้อยคายยากเลย
มันพอเราเช่นยางบ่ลูก
อ่ะทำไมจะเห็นเยี่ยมลูก
แบบ ทำน้องทำ
เด็กเบิ่งเนี่ยมันก็เยียไป ไม่ต้องคาน
ทำน้องทำพ่อโอ้ย ออกเสียงมาได้แล้ว
พ่อแม่ช่วยรับเขาเรียกมันเหมือนละ
คำพองได้ผูกไว้บ่ได้คำพอง
มันบอกเป็นมันก็สิบ่ย่างทางรถเข็นนี่บ้าบ้ามันสิว่า
ทำ
แซ่บบ่ฮัม แซ่บเยอะ หนึ่งเรื่องสอบ เพื่อเขาเห็นหัวสอบเนาะพวกเบิ่ง
จักโมงกินข้าวนะ
เก้าโมงกว่า เห็นยัง มันต่อยที่ตาบ่ ว่า
มันพวงบ่มา
บอกไปหากินได้
แม่นบ่เนี่ย กูฟองไว้เลย
น้องเนยสิได้ป้าทำเขาเลย
พวกนี้เลย
โอ้ยก็กอไว้
ไปขายให้เราไป
กอไว้
อันบ่อะไรไว้กับงัวมันประโยชน์ มันเขาไว้ได้งัวนะ มันบ่เข้าไว้กัน
มันมาขี่ใส่แล้วบ่บ้านเนี่ย โอ้ยยังขี่ใส่
โอ้ชาคนแน่มึงรู้ผลงานตลาด
ได้มาครับ
มึงเผาเด้อ
เอ้ย
นี่คนมันพิษไปเลยเนาะมันเอาคามันกัดเลย ก้นออกไปเลย
เอาหยังมา เงยเถอะหยังเงย
มีเงินจะพันมีเงินช่องมัน
โอ้ยเขามากินจุ๊บน้ำป่ะ
ไปเผาซื้อนะ
4,000 กีบ
เอายัง
ปจุ๊บ
ไปเลาะไปเติมมาดอก
โบได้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 
นั่นมาเลย
โอ้ยแล้ว
ยกล้อใช้ได้คน
อืม
ดื้อได้
หลับเท้าเพราะค่ะ
โอ้อาหารทะเลนะฮะ
หลับเท้า
อาหารทะเลบ้านเฮา หามันหาที่ บาเทโล
ที่แรกมันจะกินด้วยเท้ามันอึด
กินดูไปเลย เราไปกินดูกันนี่
จะได้
แต่ว่าท้องห้ามนะ
นี่ขามันจะลงก้นมันจะลงยิดไปเลยมันขากอไว้ซื่อๆนะ
รองนั่งเหมือนเลยอยากได้
ฮะ
โอเคแล้วฮะ
เป็นหนึ่งบอกจะไปแกงครับ แต่หลายแนวอยู่ได้
เขาก็ปอกอยู่ เบิ่ง
อ๋อ หนึ่ง
<laughs> แม่เบิ่ง
เอายังทิ้งเลย
ยาเลยมัน ไปลบใหม่แล้ว <laughs> เนี่ยมาผิด
อยากได้ยังเหรอ
ตกแต่งเค้กก่อนเด้อ
เออนี่เอาขึ้นมา
ตกแต่งเค้กก่อนเด้อ
มันเจ้าโบราณคือได้เค้ก แม่งบ่
อืมเนยได้ยังเนยนะ เค้กนะ
30เนาะ
โดย
ว่าจะกินผิดเลย
ก็ติดไว้นะ เอ้า พอดาว
อืม
ก็ดักไว้
ยังหนาเติมน้ำมันนี่
ก็
มันจะ
ต้นหลังออกไปน้ำแน่
อืม
ห้ามห้าม แล้วก็เบิ่งใจเนี่ยว่าจะเบิ่ง
อันนั้นอยู่ออกไปน้ำลายเติบอยู่หักยังแต่ทั้งขาง ต้นหลัง
ว่านไปเบิดอยู่ไส
ว่านนะว่านอัน ข่อยเลาะไปทั้งทุ่งไร่ทุ่งนาเขาแน่ก็ย้ายไปทีละอันสองอันเหลือประมาณ6-7อัน
กลับมากินอยู่เฮือน
พอแล้ววะ
ทำอันเรื่องอะไรกันนั่น เองเนาะ
แม่นมันก็เอาสิไปต่อมันกับเครื่องซ้ำนี่มันครับ
เบิดน้ำมันซื่อๆเนาะ
มันกับมันบ่พอใจนะ
ใช่เขาก็บ่อยากอันนั้นก็ได้เนาะถ้ามันเครื่อง
แม่คือปิดเองได้
ไปขอบใจเด้อ
เด้อ
แม่ มันก็ปิดเองได้
ไปพ่ออันเขาเจ้าอันนั้นนะวะ
เออ
มีแต่อยู่วัดเนาะแล้วเพิ่นน่ะ
ออกบ้านนะหน้าห้วยโมงพู้นเด้ตัวตาลาย
ไปถ่ายมองห้องซีแล้ว
เออบอกคือเจ้า
หน้าห้วยโมงพุ่น
ไปฮอดร้านค้าแล้วแวขึ้นเหนือ
ไปเรื่อยบ่
เออหน้าเขามอดพู้นเด้
เออ
แถวผู้ได้ต้นตาลหลายแถวนี้เฮามันบ่ได้มีต้นตาลเด้ มันบ่แม่นทงต้นตาลนะแถวเฮาเขาเอาไปเฮ็ดการพลอยหั่นเด้
มากดเหนือ
เอาง่ามันน่ะนะ
แม่มันดีนะ เอาบ่แม่นการข้าวการตานี่นะ
กันตาลเนี่ยเขาจะเอาไปถูกมันเด้มันเป็นเศษมันแตกออกนะ
เอาก็ดึงเอาดึงเอา
ดึงเอาแล้วก็ไปหมัดรวมกันเฮ็ดแนวอันกวดขี้เหมือน
น้อยเดียวหนึงกัน
กินมัน โอ้เป็นตาแสบเลยนะ
มาเชเวอร์
เออเห็นที่
กินกระปุ่นครบ
ได้นะ
ก็ตำดินก็ได้
กระเป๋าเงิน
ได้นะ
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอบคุณอะไรที่เข้ามารับชม